ตโตไปใส่เตงโตไร่สดน้องวันนี้แตงโตไปกินข้าวกับเบ้าแม็กมาแรงนี่พ่นมีดินเนอร์กันสาวพรนแตงโตมีดินเนอร์กับเบ้าแม็กตอนแรงนี่เดอ้อสาวพรเปลี่ยนไปสาวพรคน,นเก่าแต่ว่างามขึ้นคนเก่าซื่อ,อ,อทุกคนโบได้ยินเสียงเป็นน้ำอันนั้นอ่ะเป็นน้ำโทรศัพท์ว่ะได้ยินบอทุกคน งามแทพสาวพรมันไผ่กระโยงแต่สาวพนเวยเฮาคือคือบุมีตัวตนผู้อ่านเม้นอยู่นี่บุมีตัวตนเลยบุมีไผ่โยงซ้ำไผ่กระโยงแต่สาวพนเวยสาวพรงามน้อยใจเด้เนาะน้อยใจเด้ผู้ใดกระโยงผู้ใดกระโยงแต่สาวพรเนาะบุญ่องซาตงไงสาวพรเขาเจ้าวันเล็กองหยังมืออื่นเล็กองหยังเขาเจ้าวา หลังแต้นมงคือเต้นมงเง,มงเงงลยฮูโรดห <c oughs> ลังเต้นมงฮูโรดไอเล่เดอเบาไอเล่ยูดีเดอรเบานะเขาึจืด่เอาเ,เอาจ้าพีเซนไปเมื่อกี้ <c oughs> ตอนนี้ืไอเล่ยูดีว่ามือเนมงคึเลอกันเป็นมงคึงแล้ฮูโรดมาเลเลอกอย่างละวานะไม่ค่าแตงามจ้า <c oughs> จเด้อะเจ้ายานไหมคะน้อยใจย่องด้วยความจําเป็นเป็นวันนี้งานตั้งสองคนละแบบจ้าค่ะเจ้าย่องด้วยความแบบเบอร์จเป็นแบบเบอดูตนไหมค่ะเด้อทุกคนเนาะตอนนี้เขากําลังเขียนคิ้วด้วยโซแต้มคิ้วฟุงฟิงแล้วก็จะมาปัดคิ้วด้วยตัวน,นี้เนาะเดี๋ยวจับกล้องมาซูมใกล้ๆดีกว่าเนาะตอนนี้เขากําลังจะปัดคิวด้วยตัวน,นี้เนาะแบกใส่ปัดคิวตัวตน,นี้ปัดปัดคิ้วตั้งเนาะคือคิ้วไหมค่ะตัวนี้เลยเดี๋ยวเขาจะมาปัดนให้สาวพร เดี๋ยวจะจับกล้องมาใกล้ๆให้เบิง่ามันเป็นแนวใดเนาะเพลงอุบิเหต์นิดนึงเด้ออ่าทุกคนเขากำลังจะปัดคิ้วให้สาวพรเด้อตัวนี้มันแ็กลใส่ปัดคิ้วฟุ้งฟิงเด้อผู้ใดผู้ใดยังมีคิ้วตั้งคิ้วฟุ้งคิ้วฟูคิ้วอุยคือคิ้วดารานะแบบคิ้วเลี้ยงเส้นเป็นเส้นเนาะทุกคนคือตัวนี้เลยเด้อเขาเจ้าจะใส่แ็กปัดคิ้วตัวนี้เนาะ เคสบลับของสั่งแต่งหน้าเด้อสั่งแต่งหน้าทุกคนค่ะเจ้าก็จะใส่แบกใส่ปัดคิ้วนี่ปัดคิ้วเพื่อจัดแต่งทรงคิ้วให้มันเป็นระเบียบเป็นผู้ดีเป็นเฮียบห้อยเนาะแบบโบยุ่งขนาดเนาะทุกคนเห็นบอความแตกต่างอ่าซูมเข้าไปใกล้ๆผมเป็นเซตคิ้วแล้วเนาะตัวนี้มันเห็นบอทุกคนอุ้ยงามมูโบเมนสิทายวิดีโอยู่ค่ะตัวนี้เด้อ อันนี้เนาะทุกคนให้สาพรจับเลยให้ข่เจ้าเบื้อง่าเบิงนี้เนาะเบิงเบิงเบิงต้องเห็นจังเลยนี่เบิงเบื้องนี้เนาะเบิงนี้คือแต้มคิ้วด้วยสอแต้มคิ้วฟุ้งฟิ้งมาใส่ซากระลุดเนาะทุกคนเบืองนี้เนาะแต้มคิ้วด้วยสอแต้มคิ้วฟุ้งฟิ้งแล้วก็ปัดด้วยแว็กใส่ปัดคิ้วฟุ้งฟิ้งตัวนี้เนาะแล้วเบื้องซ้ายนี่หันยังบริเตมแล้วก็ยังบริปัด เห็นบทุกคนความแตกต่างของการเต้มแบบบเต้มแมนสะพอนผู้ซึกว่าตัวเองง้ําขึ้นบอตอบเอ้ยในสะพอนตอบตอบมีเสียงได้บโยผู้ซึกว่าตัวเองคือไผ่ตอนนี้คืออ้ําหรือคือชมพู่หรือคือนคือไผ่ผู้ซึกว่าคือไผ่ตอนนี้ดาราที่ตัวเองมาก,กันมีบอแบบ พูดซึกว่าตัวเองคื้อไผ่คอนพิลาไลโอ้เมนคือนะคือสาวโพรพรพิลาไรเนาะเออพิลาไวเห็นบอกอุ้ยงามแหงทุกคนเจ็บเจ๋งเ้จงาคือสาพลงามดเป็ฝ้าดฟ้าดำๆหั่นบ่มีนอนระบบได้มีฝ้าเด้อราคาเท่าไหร่สอดแต้มคิ้วเมนสาห้าพันกีบเด้อแว็กใส่ปัดคิ้วเมนสาม0ิกีบผู้ใดสนใจสินค้าตัวใดเมน สามารถถามสอบถามเขาได้ในตอนทีว่าเขาอันตอนที่แบบ